ผ่าตัดต้อกระจกแล้วต้องใส่แว่นแบบไหนดี คลิปนี้มีคำตอบนะคะ
mattaya อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิง mattaya ขวัญอโนชาค่ะ หมอเป็นจักษุแพทย์ที่ Mattaya Vision Center ค่ะ หลังจากที่คนไข้ผ่าตัดต้อกระจกนะคะ ก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาค่ะว่า เขาควรจะตัดแว่นแบบไหนดีนะคะ ถึงจะเหมาะกับสายตาหลังจากที่ผ่าตัดต้อกระจกไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าเราจะมีค่าสายตาแบบไหนมาเนี่ย หลังจากที่เราผ่าตัดต้อกระจกเสร็จแล้วอะค่ะ ค่าสายตาเราเนี่ยถือว่า reset ใหม่หมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะตัดแว่นแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เราผ่าตัดต้อกระจกอะค่ะ ว่าเราใส่เลนส์ชนิดไหนเข้าไปในตาของเรา วิธีการที่เราจะใส่เลนส์เข้าไปในการผ่าตัดต้อกระจกเนี่ย ถ้าแบ่งง่ายๆเนี่ยก็มีอยู่แค่ 3 วิธีเท่านั้นเองค่ะ 1 คือการผ่าตัดแบบ Single Vision ค่ะ 2 คือการผ่าตัดโดยใช้เลนส์ multifocal IOL ค่ะ 3 คือการผ่าตัดแบบ Mono Vision ค่ะ แบบที่1เนี่ยเป็นแบบยอดฮิตนะคะ ที่คนทั่วไปเนี่ยทำกันก็คือแบบ Single Vision ค่ะ หลังจากผ่าตัดต้อกระจกเสร็จแล้วอะค่ะ เราก็จะมองไกลชัดเจนเห็นได้คมชัดเลย แต่ว่าพอมองระยะใกล้เนี่ยจะเห็นได้ไม่ชัด เราควรที่จะตัดแว่นอ่านหนังสือค่ะ หรือแว่นระยะใกล้เพื่อช่วยให้เรามองเห็นในระยะคอมพิวเตอร์ระยะมือถืออย่างชัดเจนขึ้น ส่วนระยะไกลถ้าเรามองเห็นได้ชัดดีแล้วอะค่ะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แว่นอีกนะคะ แต่ก็มีอีกกลุ่มนึงค่ะ ยังทำงานอยู่หลังจากที่ผ่าต้อกระจกเสร็จไปแล้ว2ข้าง เขาจึงมีแว่นอีกประเภทหนึ่งขึ้นมาค่ะ เขาเรียกว่า Office Lens หรือว่าเลนส์เฉพาะทางค่ะ แว่นชนิดนี้เนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์กับคนที่ทำงานระยะใกล้ในระยะที่หลากหลาย ตั้งแต่ 40 เซนไปจนถึง 100 เซนเลย ก็เรียกได้ว่าใส่แว่นเนี้ยเห็นชัดหมดเลยอะค่ะ และแว่นอีกประเภทหนึ่งที่ยังทิ้งไม่ได้ค่ะ ก็คือแว่นโปรเกรสซีฟค่ะ มีหลายคนมากๆค่ะที่พอหลังผ่าต้อกระจกเสร็จแล้ว ถึงแม้ว่าระยะไกลเขาอ่ะจะไม่ต้องใส่แว่นก็เห็นชัด แต่ด้วยความเคยชินนะคะ ก็คือใส่แว่นเดียวแล้วมันครบจบเห็นชัดทุกระยะ เขาก็ยังคงชินกับการที่จะใส่แว่นโปรเกรสซีฟหลังผ่าต้อกระจกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะตัดแว่นอ่านหนังสือ Office Lens หรือโปรเกรสซีฟเนี่ยแบบไหนก็ไม่ผิดเลยนะคะสำหรับคนที่ผ่าตัดต้อกระจกแบบ Single Vision แบบนี้นะคะ อันที่2ค่ะ Multifocal IOL ค่ะ เป็นเลนส์ที่ผ่าตัดแล้วใส่เข้าไปในตาแล้วอะมองเห็นชัดทุกระยะเลย คล้ายๆกับเราเอาเลนส์โปรเกรสซีฟใส่เข้าไปในตาเราเลยอะค่ะ จะเหมาะกับคนที่ยังทำงานใช้สายตาหลายๆระยะ หลังผ่าตัดแล้วอะค่ะ ก็จะสามารถเห็นได้ชัดทุกระยะเลยทั้งไกลกลางใกล้ไม่ต้องใส่แว่นอีกแล้ว แต่ในความเป็นจริงค่ะ มันไม่มีอะไรยืนยาวถาวรนะคะ การใส่ multifocal IOL เนี่ยจะดีในช่วงแรกค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสักประมาณสัก 2-3 ปี หรือบางคนอาจจะโชคดีหน่อยสัก 5 ปีอะค่ะ ก็จะเริ่มมีภาวะสายตาที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เรียกง่ายๆก็คือยาวขึ้นค่ะ บางคนอาจจะมีสั้นมีเอียงขึ้นได้ด้วยนะคะ เจ้าเลนส์เนี้ยมันก็เอาไม่อยู่แล้วอะค่ะ เราก็ต้องกลับไปตัดแว่นสายตาใหม่อีกอยู่ดีค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสายตาของเราที่ระยะไหนมันเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ก็ตัดแว่นตามค่าสายตานั้นๆไปเลย เช่น มองไกลเราเปลี่ยนก็ใส่แว่นมองไกล มองใกล้เราเปลี่ยนก็ใส่แว่นมองใกล้ หรือถ้าเปลี่ยนหมดเลยทั้งไกลและใกล้ การตัดแว่นโปรเกรสซีฟก็อาจจะเป็นคำตอบสำหรับคนที่ใส่ multifocal IOL มานะคะ แบบที่ 3 นะคะ เป็นการตัดแว่นแบบที่ยากที่สุดค่ะ เพราะว่าเราใช้วิธีการผ่าตัดต้อกระจกนะคะ แบบ monovision สมมติว่าตาของเรานะคะสองตาเนี่ยเอาไว้ทั้งมองไกลและมองใกล้ แต่วันหนึ่งเนี่ยพอเราผ่าตัดต้อกระจกแล้วอะค่ะ เราแบ่งหน้าที่มันค่ะ เช่น เราอยากให้ตาข้างขวาเอาไว้มองไกล แล้วเราอยากให้ตาข้างซ้ายเอาไว้มองใกล้ แบบนี้เขาเรียกว่า monovision การผ่าตัดแบบนี้นะคะ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ ข้อดีก็คือมันสามารถเห็นได้หมดเลยทั้งไกลกลางใกล้โดยไม่ต้องใส่แว่นจริงๆค่ะ แต่ข้อเสียก็คือไม่ใช่ทุกคนค่ะ ที่จะปรับตัวในวิธีการผ่าตัดแบบ monovision ได้ บางท่านเนี่ยหลังจากผ่าตัด monovision เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับไปใส่แว่นก็มีเหมือนกัน กรณีที่ผ่าตัดแบบ monovision ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนไข้ปรับตัวได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตัดแว่นค่ะ แต่มีเหมือนกันค่ะ ก็คล้ายๆกับการผ่าตัดแบบ multifocal IOL อะค่ะ พอเวลาผ่านพ้นไปค่าสายตาของคนเรามันเปลี่ยนนะคะ monovision ที่เคยทำไว้ดีแล้วอะมันก็อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องใช้แว่นสายตามาช่วยเสริมด้วยเหมือนกัน monovision นะคะจะมีความยากนิดนึง เพราะว่าค่าสายตาสองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยการปรับตัวที่มีต่อแว่นสายตาก็จะยากตามไปด้วย ถ้าแนะนำนะคะก็จะแนะนำให้คนไข้อะผ่าตัดแบบ multifocal อะน่าจะเหมาะกว่าค่ะ เพราะการผ่าตัดแบบ multifocal เนี่ยจะทำให้หลังผ่าที่ต้องใส่แว่นตาปรับตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านเลย ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาให้หมอได้เลยนะคะ หมอก็จะนำคำถามนั้นนะคะมาทำเป็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mattaya Vision Center ให้หมอด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จากหมอนะคะ และถ้าท่านไหนนะคะสนใจที่อยากจะตัดแว่นสายตานะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ Mattaya Vision Center ได้ทุกสาขาค่ะ เรามีทีมคุณหมอสายตาหรือนักทัศนมาตรคอยดูแลทุกขั้นตอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.